ไปดูรีแอคน้องพายุโดนแซวแอบดูสาวหรือเปล่า อาการก็จะประมาณนี้ เผลอแป๊บเดียวก็เริ่มโตเป็นหนุ่มจนอุ้มไม่ไหวแล้วสำหรับน้องสายฟ้าน้องพายุ ลูกชายฝาแฝดของคุณแม่สายแฟชั่น ชมพู่อารยา และคุณพ่อน็อตวิสรุตโดยเฉพาะน้องพายุไอ้เต้าอ้วงของพี่ๆที่กินจุมาก จนตอนนี้โตแซงพี่สายฟ้าแล้วทำเอาแม่ชมถึงกับต้องหาเสื้อผ้าไซส์เด็ก 7-10 ขวบให้ใส่แต่อย่างไรก็ตามก็ยังเป็นที่รักของทุกคนเสมอ ไม่ว่าจะไปไหนก็มีแต่คนรักและเอ็นดูเต็มไปหมด ล่าสุดก็มีพี่ๆแฟนคลับ แห่แชร์คลิปความน่ารักของน้องพายุกำลังหนุบหนับเคี้ยวข้าวอย่างอร็ดอร่อย พร้อมกับโดนป้าเบ้นแซวว่าแอบดูสาวอยู่หรือเปล่า งานนี้หนุ่มน้อยพายุของเราก็รีบตอบกลับทันที แถมคำตอบยังน่ารักน่าเอ็นดูสุดๆเลยล่ะค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าพายุตอบว่าอะไรไปดูคลิปกันเลยจ้า
พิวแอบดูสาวอีกแล้ว พิวแอบดูสาวอีกแล้วว่า
มาดูพี่มาติด
ดูใครนะ
แอบดูพี่มาติด
อ๋อพี่มาตีดไม่ใช่ดูสาวเหรอ
ด้วยแอบดูพี่มาติดกับน้อย
อ๋อนึกว่าแอบดูสาว
ป้าเป็นก็ตักเอาช้อน
ว่าพี่อยู่ก็หยิบสิครับเอาช้อนอ่ะ
เอาช้อนสีนี้
Spoon spoon you can say spoon.
กินเลยกินไข่ให้หมดเลยมันที่เอาไว้ตรงนี้
What is this? What is this? Spoon.
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ